ณ ป่าลึกที่เขียวชอุ่ม ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ครองความเป็นเจ้าป่าอย่างสง่างาม มันเชื่อว่าไม่มีใครแข็งแกร่งเท่าตนอีกแล้ว วันหนึ่ง ราชสีห์เดินออกมาถึงชายฝั่ง เห็นโลมาตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆ มันคิดในใจว่า หากเราสองเป็นพี่น้องร่วมแรงร่วมใจกัน โลกนี้คงไม่มีใครต่อก่อนได้ ราชสีห์จึงเอ่ยขึ้นว่า ท่านโลมา เราสองต่างก็เป็นเจ้าในถิ่นของตน ข้าในป่า ส่วนท่านในทะเล หากเราร่วมมือกัน ความยิ่งใหญ่จะเป็นของเราแน่นอน โลมาได้ฟังก็ดีใจนะ ตอบรับด้วยความเต็มใจว่า จริงอย่างที่ท่านว่า ข้ายินดีเป็นสหายและช่วยเหลือท่าน ไม่นานนักศึกใหญ่ก็เกิดขึ้นในป่า ราชสีห์คำรามเรียกโลมาให้มาช่วยต่อสู้ แต่โลมากลับว่ายอยู่ในน้ำ เงยหน้าขึ้นตอบอย่างเศร้าใจว่า สหายเอ๋ย ข้าอยากช่วยเหลือท่านเหลือเกิน แต่ร่างกายของข้าถูกสร้างมา เพื่อว่ายน้ำในท้องทะเล ไม่อาจขึ้นฝั่งมาช่วยรบกับท่านได้จริงๆ ราชสีห์ได้ยินก็โกรธนัก ตำหนิโลมาว่าไม่รักษาสัญญา แต่โลมาก็พูดด้วยน้ำเสียงสงบว่า โทษข้าเถิดที่เกิดมาเป็นโลมา มิใช่ว่าข้าทรยศ แต่เพราะสิ่งที่เกินกำลังของเราไม่มีใครทำได้หรอก ราชสีห์จึงนิ่งไปและตระหนักว่าไม่ใช่ทุกคำสัญญาจะเป็นจริงได้ หากเกินกำลังของผู้ให้คำมั่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าผูกพันธะหรือคาดหวังสิ่งที่เกินความสามารถของใคร และอย่าสัญญาในสิ่งที่เราทำไม่ได้
โฮโฮราชสีห์เจ้าแห่งป่าใหญ่ โอโอโลมาว่ายน้ำคลื่นใส เพื่อนกัน เพื่อนกัน อยู่เคียงข้างไป แต่ละคนมีถิ่นของใจ ราชสีห์คำรามก้องป่า โลมากระโดดขึ้นมาในทะเลสัญญาว่าจะคอยดูแล แต่บางสิ่งทำไม่ได้จริง โฮโฮราชสีห์เจ้าแห่งป่าใหญ่ โอโอโลมาว่ายน้ำคลื่นใส เพื่อนกัน เพื่อนกัน อยู่เคียงข้างไป แต่ละคนมีถิ่นของใจ สัญญาอย่าลืมคิดก่อนพูดไป ทำได้จริงไหม ต้องดูให้ดี